สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาไปเก็บตกสิ่งเล็กๆน้อยๆจากเมืองพนมเปญครับ อันนี้ก็ที่ตลาดน้ำ
ก็นั่งนั่ง
บึงสวายเกรา
เรือพาย
ที่บึงสวายเกราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันมีวิวทิวทัศน์แล้วก็สวยงามมากเลยทีเดียว มีอาหารกิน มีแพให้มีเรือให้พายล่อง คุณสุขเป็นคนขับรถตุ๊กๆพาผมไปเที่ยวครับ
อ่ะเดี๋ยวสุขช่วยถ่ายวิดีโอให้พี่หน่อยอ่ะยื่นกล้องให้สุขอ่ะหันหน้ามาทางนี้
ครับ ครับผม
กล้องเดินแล้วเอาวางให้ตั้งเฉยๆครับสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เนี่ย
โอเค
ก็นั่งรอเครื่องบินเครื่องบินนะขึ้นประมาณทุ่มหนึ่ง ช่วงเวลารอนี่ไม่รู้จะไปไหนที่พนมเปญอันนี้เขาเรียกว่าบึงสวายกรอมเหรอ
บึงซอยเกล้า
บึง
เกล้า
บึงสวายเกรา
ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วครับ
เออ เออบึงสวายเกราก็เป็นที่เขาเรียกว่าถ้าเทียบกับประเทศไทยก็น่าจะเหมือนกับตลาดน้ำสี่ภาคก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทำโดยเอกชนขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาก็ส่งเสริมมีร้านค้ามีเรือพายขายของแต่วันนี้มันเป็นวันจันทร์ก็ก็ผมก็อาจจะเป็นเอ่อมาเที่ยวเป็นเจ้าแรกๆนะมีอยู่ไม่กี่เจ้าในนี้ก็ เรือขายก็น้อย คนเที่ยวก็น้อยก็ถือว่า แต่ว่าได้วิวสวยเพราะว่าน้ำนิ่งแล้วก็ฟ้าสวยเมฆสวยแล้วก็ เออเขามีที่ให้กินอาหารนะครับจริงก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่แต่ว่าจะมาสั่งกินเพื่อเป็นพิธีแล้วก็เก็บภาพเก็บรูปไปฝากท่านผู้ชมถ้าจะมาเที่ยวกัมพูชาเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแหล่งหนึ่งนะที่เรียกว่า unseen เหมือนกันถ้าคนต่างชาติก็ไม่ค่อยเคยเห็นถือว่าสวย สวยดีเป็นธรรมชาติบึงสวายเกรา แล้วก็ มาไม่ถูกละให้สุขเขาพามาเนี่ยคือผมอะ ถ้ามาเองก็มาไม่ถูกครับสุขเขาพามาเอาเป็นว่าตรงนี้มันไม่คนต่างชาติไม่ค่อยมากันเท่าไหร่หรอกครับให้ดีต้องสุขพามาเดี๋ยวผมบอกบอกเอ่อให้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 เห็นสุข คนนี้คือคุณสุขครับคุณสุขเนี่ยเขาเป็น
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อสามล้อเครื่องนะสามล้อเครื่องแห่งเมืองพนมเปญเนี่ยนะครับเขาขับทั้งวันทั้งคืนเลยนะเอาเป็นว่า ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้ไว้ถ้าจะมาก่อนเขามีสุขมี Facebook ใช่ไหม
ครับขอบคุณครับ
เออเดี๋ยววาง Facebook ไว้ข้างใต้ให้นะแล้วมาต้อนรับคนไทยมาเที่ยวนะเออเนี่ยเขาก็นะบึงสวายเกราแม่ผมก็จะเรียกไม่ค่อยถูก บึงเนี่ยมันเป็นภาษาที่ใช้ซ้ำกันนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาใช้บึงเหมือนกัน สวายนี่แปลว่าอะไรนะ
สวายนี่มันเป็นมันเป็นเอ่อชื่อที่เอ่อ
ชื่อที่อะไร
ชื่อที่ครับขอชื่อหน่อย
อ๋อชื่อสถานที่
ชื่อแทนที่
ชื่อสวายและเกรานี่คือ
ก็
เออสวายเกรานี่เป็นชื่อสถานที่อ่ะ
เป็นชื่อสถานที่
อ่าเป็นว่าบึงสวายเกราก็คือเป็นเอ่อสวายเกราเป็นชื่อสถานที่ครับท่านผู้ชมโอ้มันสวยดีอะครับ อ่ะ คุ้มค่าแก่การรอเดี๋ยวจะไปกินแก๊บอัง สั่งแก๊บอังไว้ <laughs> กบย่าง อืม มันจะมีแก๊บอังแล้วก็ไก่ย่างนี่อะไรนะ
มอนอัง
มอน
มอน
มวนอัง
ใช่
แล้วก็ เป็ดย่าง
เออเตียอัง
เตียอังปลาย่างเตยอัง
ไรอัง
เอ่อแล้วก็ถ้าเป็นของหวานก็กระดออัง
มึงพายเรือยังยังหัวเราะ
อ่ะอย่าลืมสั่งของหวานกินกันแล้วกันนะอ่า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 กระดออัง
กระดาอัง
ที่บึงสวายเกราเนี่ยมันเป็นสถานที่พักผ่อนมีตลาดน้ำ
ลูกแรกก็เน่าแล้วฮะ ลูกแรกก็มี
มีอาหารขาย มีเปลให้นอน มีเรือพายให้เช่าพาย แต่สิ่งที่ต้องควรระวังมากที่สุดก็คือเรื่องราคาครับ ต้องมีการตกลงกันล่วงหน้าก่อนให้เรียบร้อย มิเช่นนั้นอาจจะถูกปิดประตูตีแมวเอาได้ง่ายๆนะครับ เช่นราคาอาหาร ค่าเช่าเรือ ค่าที่พักต้องมีการตกลงกันให้เรียบร้อย แต่ว่าวิวทิวทัศน์ที่เนี่ยสวยงามมากครับท่านผู้ชม บึงสวายเกราเนี่ยเป็นบึงน้ำธรรมชาติ แต่ว่าพวกเรือนแพแล้วก็ร้านค้าเนี่ยเอกชนเขามาตั้งครับ บึงสวายเกราเนี่ยอยู่นอกเมืองพนมเปญออกไปประมาณสัก แปดเก้า กิโลเมตรครับ เหมารถตุกๆไปก็ได้ครับ แต่ว่าต้องมีการตกลงราคากันให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าแปลกใจมากก็คือ ที่กัมพูชาเนี่ยเวลาเขาจะจัดงานบวชงานแต่งงานศพ เขาจะมีการมาตั้งซุ้มกันบนถนนเลยครับ รถที่ผ่านไปมาก็วิ่งลอดซุ้มนั่นแหละครับ ตามถนนหลวงต่างๆก็จะพบเห็นบ่อยๆ เขาจะตั้งซุ้มปิดถนนไปครึ่งถนนเลยครับ เลี้ยงแขกทำพิธีกันในซุ้มนี่แหละ สุขบอกว่าเขามีการขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านแล้ว แต่ถ้าถนนมันแคบๆเนี่ยก็ตั้งซุ้มครอบถนนไปเลยครับ ซุ้มงานแต่งงานศพเนี่ยจะเห็นบ่อยมากเลยถ้าท่านขับรถอยู่ในกรุงพนมเปญหรือเมืองอื่นๆทั่วประเทศจะพบเห็นซุ้มแบบนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้ครับโต๊ะอาหารตั้งเรียงราย รถก็วิ่งลอดไประหว่างโต๊ะอาหารนี่แหละครับ นี่บ้านเขาอยู่ริมถนนแบบนี้เลยแล้วเนี่ยโต๊ะอาหารเต็มไปหมดเลยครับ ก็ยังสงสัยว่าเวลาแขกเรือมาเนี่ยรถลาจะมาจอดตรงไหน แต่ว่านี่ครับ แต่รถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยถนนหลวงนะครับ ยังใช้กันอยู่ รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาบริเวณโต๊ะอาหารนี่แหละครับ ก็เรียกว่ากั้นถนนหลวงกันเลยทีเดียว ใช้ร่วมกันระหว่างถนนหลวง การจราจร งานงานพิธีการต่างๆ นี่เห็นไหมครับเนี่ยเขาก็วิ่งกันอย่างนี้แหละ แม้กระทั่งตอนที่มีแขกเรือมาเขาก็เป็นแบบนี้ครับ เป็นเรื่องที่
นะครับ
ตื่นเต้นมาก น่าแปลกใจมากทีเดียวครับ
สุกอันนี้คืองานอะไรอ่ะ
มันเป็นงานเอ่อศพอะงานเอ่อเขา
เป็นงานศพเหรอ
เป็นคือว่างานศพแล้วก็เขาทำงานเออเป็นจัดงานเป็นงานเออเหมือน ไอ้อะไรอะเรียก สังฆทานอะไรประมาณเนี้ย
เป็นงานทำบุญศพอะไรเงี้ย
ทำบุญใช่ใช่ใช่
คือถ้าธรรมเนียมของคนกัมพูชาเนี่ยถ้าจัดงานศพก็จะจัดที่บ้านใช่ไหม
ทำ ใช่ใช่
แล้วก็แล้วก็เอาเอาเต็นท์มากางถนนอย่างนี้เลย
ใช่
แล้วชาวบ้านเขาก็ไม่ว่านะ
ไม่ว่าเขาเขา
รถวิ่งผ่านไปผ่านมาอย่างนี้เลย
ครับ
แล้วก็ถ้าจะจัดงานแต่งงานก็จะมาจัดซุ้มข้างถนนอย่างนี้เหมือนกัน
เหมือนกันครับได้ได้หมด
เอออันนี้อันนี้จะเป็นสีแดงแต่เนี้ยแสดงอย่างนี้เป็นงานศพแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดอีกถ้าเกิดซุ้มงานแต่งงานก็จะเป็นอีกอย่างใช่ไหม
ใช่อีกอย่างหนึ่งแล้วอันนี้เขาจัดงานเป็นงานเอ่อแบบสงบนกุศลชูนเออให้เอ่อไอ้สุข
อ๋ออันนี้เรียกว่า คือทำบุญอันนี้เป็นงานบุญกุศลอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
คือเป็นธรรมเนียมที่
ใช่
ที่ทำกันแบบว่า ทุกบ้านก็ทำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออก็เลยไม่มีใครมาว่าเรื่องการจราจรใช่ไหม
เขาก็ขอใบอนุญาตจากไอ้ ผู้ใหญ่บ้านแล้วไง
อ๋อเขาขออนุญาตแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราขับรถเราก็จะเห็นทั่วไปนะอืม
ตรงนี้ก็ตรงบริเวณบึงสวายเกรานะครับ แต่ว่าผมจะพบเห็นบ่อยๆเลยเมื่อเดินทางอยู่ในกัมพูชา ตามเมืองใหญ่ๆก็เป็นในกรุงพนมเปญก็ยังเป็นอยู่แบบนี้นะครับ
ก็คือแบบว่าคือถ้าเกิดงานงานแต่งงานก็ทำบนข้างๆถนนอย่างเงี้ยกินเลี้ยงกันข้างถนน
ถ้า อยู่นอกเมืองอย่างเนี้ยเขาทำได้เขาทำเอ่อตรงข้างๆถนนก็ได้
เหรอแล้วงานศพก็ทำที่ข้างถนนงานแต่งงาน
ใช่ใช่ ได้ได้ครับใช่ครับ
มันมีงานบวชไหม
ใช่มีครับมีครับ
ก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
คือสรุปก็คือเวลาจัดงานเนี่ยมาจัดบนถนนได้เลย
ได้เลยครับ
แล้วก็แม้แต่รถจะวิ่งผ่ากลางวงอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ไม่เพราะว่าอันนี้มันเป็นไงเออ ซอยเล็กไงซอยเล็กอ่ะ
คือทำคล่อมถนนอย่างนี้ได้เลยเนาะ
ใช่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 
เอออันนี้คือเป็นเรื่องที่พี่แปลกใจแล้วพี่เห็นนะพี่เห็นขนาดถนนในเมืองก็ยังมี
ถ้าเป็นอ่า
จัดมาเลนหนึ่งเลยอะ
ใช่
มากลางเลนหนึ่งเลยอะ
แต่แต่แต่เป็นถ้าเป็นถนนใหญ่นี่เขาจะทำเอ่อครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วก็
ทำครึ่งหนึ่งของถนนเลย
ใช่ใช่ใช่ครึ่งหนึ่งของถนน
แต่ว่าก็ไม่ ชาวบ้านที่เขาผ่านไปมาก็ก็ไม่ว่ากันใช่ไหม
เขาเขาไม่ว่ากันแล้วเพราะว่าเขาขอใบอนุญาตจากไอ้ผู้ใหญ่บ้านมาแล้วอ่ะ
เอาเหรอ เออแล้วมันจะมีคนเมามาพังซุ้มอะไรมีข่าวมั้งไหม
อ๋อก็เคยมีนะครับก็เคย
เคยมี
<laughs> ก็เคยมีครับ
นี่นะถ้างานนี้ลงไปจัดประเทศไทยนั่งพี่ว่ามันเจ้าของงานต้องกลัวแบบจะต้องโดนโดนโดนถล่มแน่โอเคไปเดินทางต่อครับ
เออที่เนี้ย
สามล้อเขาจะบรรทุกของแบบ เต็มรถมากเลยเนี่ยเนาะโอ้เขาบรรทุกได้อะ
เรื่อง Amazing อีกอย่างนะครับ รถบรรทุกรถสามล้อในในพนมเปญเนี่ย
มีความสามารถมาก
โอ้โห บรรทุกของได้เยอะมากครับ ท่านผู้ชมดูสิ บางทีเนี่ยจะเห็นมอเตอร์ไซค์บรรทุกโต๊ะ บรรทุกเตียงก็มีนะครับ
มอเตอร์ไซค์คันเดียวครับ โอ้ยบรรทุกได้เยอะมากไม่ใช่แค่คันเดียวนะแค่คันเดียว ก็
ถือว่าเป็นเรื่อง Amazing มากเลยล่ะครับ
มีความสามารถมากอ่ะ เนี่ย
บางทีก็จะเห็นบรรทุกหมูเป็นตัวตัวคันหนึ่งก็สองตัวเลยล่ะครับ
กลางพนมเปญก็ยังมีมอเตอร์ไซค์เนาะ
ใช่ครับ
เออสามล้อคันหน้านะล้อเอียง <laughs> อ่าล้อเอียงเลยนะยังวิ่งได้เลยอ่า
<laughs> ล้อเอียงเลย ขนของหนักมาก <laughs> ล้อ
ขนของขนของกันหนักมากจนล้อเลอะเอียง
จนล้อรถเอียง
ใช่เนี่ย ดูดิล้อเอียงแล้ว โอ้เดี๋ยวอย่าไปทิ่มตูดเขาเข้านะเขาไม่มีสัญญาณอะไรด้วยนั่นน่ะ อ๋อ
ผมเคยเห็นรถสามล้อแบบนี้แหละครับบรรทุกเตียงนอนไม้อันใหญ่ๆโอ้โหบรรทุกได้ด้วยนะครับ
นี่
สามล้อแบบนี้ก็จะได้พบเห็นทั่วๆไปแหละครับทั้งในกรุงพนมเปญและก็ต่างจังหวัดทั่วๆไปครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่อง Amazing มากนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากนะครับ
จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 โอ้ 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 ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคยไม่เคย จะลืม โอ้ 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 ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคยไม่เคย ไม่เคย เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึง